สวัสดีจ้ะพี่น้องไป Hello my friend Guten Tag มาเด้อเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้อาต้อยคิดอยากไอ้ผัดเส้นกับเป็ดอีกแล้วจ้ะให้ลูกทีมไปซื้อมาให้กินเนาะ ผู้เฒ่าอยากหยังก็ต้องได้กินเนาะเพื่อนๆเนาะ มาจ้ะอาต้อยก็สิปรุงบักพริก ปรุงรสจัดเลยมื้อนี้ เป็ดเขาก็น่ากินน่ากินจ้ะ ยาวลงไปเพื่อนๆสิเผ็ดเกินไปบ่บุนี่ <laughs> กินบ่ได้ก็ถิ่มเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลจ้ะ ใส่ลงไป <laughs> อาต้อยมักใส่โอ๊ยลืมข้าวอาต้อยต้อง ระวังเรื่องน้ำตาลของอาต้อยน้ำบ่เป็นหยังจ้ะ อยากก็ต้องกินเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำปลาจ้ะ ยาวลงไป พอกันจ้ะเดี๋ยวมันเค็มเนาะถ้าเค็มแล้วแก้ยากมากเลยจ้ะ มาเพื่อนๆ อันนี้ก็สิเป็น เกินหยังเนาะ ผงปรุงรสจากซุปไก่เพราะว่าคนจีนเขาบ่ค่อยใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ มาเด้อผู้ใดหิวกับป้อนมือเข้ามาเพื่อนๆอาต้อยก็บอกจังสิแทบทุกคลิปเลยผู้ใดหิวกับป้อนมือเข้ามาเว้าคือจังก็ว่า <laughs> เพื่อนๆสิป้อนมือเข้ามาได้จังซั่นแหละ <laughs> ตั้งกล้องเอียงเด้อมื้อนี้บ่หยังแต่ขี้คร้านลุกขี้คร้านขยับ หิว ใส่บักนาวหลายๆเพื่อนๆอาต้อยมักกินเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆมื้อนี้บ่มีอันถั่วดิน จักได้ยินเสียงลูกชายอาต้อยแทรกมาในห้องบ่บุนี่ คุยกับตาพ่อเพิ่น พอเดี๋ยววันอังคารเพิ่นก็สิไปเที่ยวสปาเนียนเพิ่น โอ้เพื่อนๆน้ำลายไหล อาต้อยยังบ่ได้เสียบไมค์เด้อจ้ะมื้อนี้ลูกมันไปซื้อสายเสียบไอ้แบบที่มีหยังมาให้แล้วแหละ อยากเพื่อนๆมื้อนี้ก็ฝนตกอีกก็นึกอยากอีกถ้าฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องอาต้อยก็บ่กินหยังเด้อเพื่อนๆกินขนมปังปอนไป2แผ่นกับไข่ใบหนึ่ง ไข่ดาวเนาะก็บ่อยากหยังอีกเลยจ้ะ คนให้เข้ากันก่อนเพราะเที่ยวที่แล้วอาต้อยกินมันบ่สะใจนะมันกินอยู่ในกล่องโฟม ผสมให้เข้ากันด้วยจ้ะ แล้วก็ลองซิมบัดนี้ มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพื่อนๆ อาต้อยขอส้มอีกนิดนึง อาต้อยต้องการวิตามินซีเนาะ ส้มแต่แซ่บจ้ะ มาเด้อเพื่อนๆมาเด้อ บ่ต้องเกรงใจอาต้อยบ่ต้องให้เอิ้นซ้ำเด้อจ้ะเอิ้นกินแล่นใส่เอิ้นใส่แล่นหนีก็ยังว่า ถ้าเพื่อนๆได้มากินมาต้อยสิบอกว่าแซ่บเป็ดเขาก็แซ่บจ้ะ เป็ดเขานุ่มๆเบิ่ง มื้อนี้อาต้อยขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว ย่างอาต้อยขยับนิดนึง ย่างออกไปสิไปเก็บดอกแคฝรั่งเนาะ ฝนตกห่ำ อยู่บ้านเบิดมื้อบ่ตกพอ4 โมงแลงย่างออกไปเพื่อนๆเอ้ย ออกไปได้ประมาณเกือบ500เมตร ฟ้ามืดลมแรง ดีนะอาต้อยฟ้าวกลับเพราะว่าอาต้อยฟังเพลงไปนำเนาะเปิดบลูทูธไว้อาต้อยย้านฟ้าผ่า ฟ้าวย่างกลับบ้านเลย ช่วงนี้เยอรมันเนาะดอกแคป่าออกเยอะมากเลยจ้ะ ตั้งใจจะมาเก็บ เมื่อก่อนน่ะไปหาหมอก็ไปได้มานิดนึงแต่บ่พอแกงจ้ะอาต้อยก็เลยมาลวก จิ้มน้ำพริกกิน มื้ออื่นแฟนอาต้อยอยู่บ้านให้เพิ่นเอาไม้สาวไปนำเพื่อนๆเนาะเอาไม้สาวจะเป็นตะขอจังซี่ เอาไปอันนี้กิ่งมันเพราะว่ากิ่งมันมีหนามด้วยจ้ะ ดอกแคเยอรมันน่ะมีหนามต้องระวัง จานนี้7 ยูโร 50บ่แพงนะเพื่อนๆเอาต่อยแบ่งให้ลูกไปครึ่งหนึ่งด้วยนี่ นี่ของใหญ่ประมาณนี้จ้ะ7อุ้ยน้ำร่วงน้ำเนี่ย7 ยูโร 50เอาต่อยแบ่งให้ลูกไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ครึ่งหนึ่งเอาต่อยมากิน พอต่อยกินเบิดแน่นอน จะจานนี้เบิดจ้ะ เขาผัดใส่ไข่นำด้วยนี่เพื่อนๆ ใส่ไข่ลงไปนำแซ่บ อยากดูดคือคนจีนน่ะมันดูดบ่ขึ้น กินไปก็ฮือไปเพื่อนๆ แซ่บ สมมติว่าอาต้อยก็กินขนมปังปิ้งไปแผ่นครึ่ง ไข่ใบหนึ่งเพื่อนๆ บ่หิว นึกอยากกันเนี่ย โทรหาลูกทีมเพิ่นซื้อมาให้นะจ๊ะเนาะ เพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมันก็ฟ้าวซื้อมาให้แม่ พอลูกชายผู้น้อยอาต้อยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะโฮมออฟฟิศเพิ่นยังบ่ว่าง อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่กินเนื้อสัตว์อาต้อยก็เกรงใจนะบ่กล้าว่าลูกผู้น้อย ต้องใช้ช้อนช่วยจ้ะ เสียงดังเลยเด้อเพื่อนๆ หรืออะไร อ้าว อาต้อยบ่อิ่ม แล้วต้องให้ลูกแล่นไปซื้อเป็ด เอาแต่เป็ด อยากกินเป็ด ขอซื้อเป็ดเขามาจัก 20 ยูโรเนาะ เสียงผู้ข้างนอกดังๆ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้า ต้อยก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะที่มากิน อันหยังละเส้นหมี่เป็ดทอดเนาะ เป็นหมู่อาต้อยอาหารจีนร้านเนี่ยแซ่บมากๆเลยจ้ะ ก็อยู่ดีมีสุขเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ให้ดูแลสุขภาพกันดีๆจ้ะ ฮักกันแพงกันเด้อเพื่อนๆ เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจ้ะ ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดจ้ะ อาต้อยนี่คิดฮอดอยู่แปะอ้วน บ่ค่อยเห็นลงคลิปเลย แปะอ้วนนั่นหายไปไสเนาะ แต่เบิ่งคลิปอาต้อยก็ลงคลิปแน่จ้ะ คิดฮอด ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆจ้า คลิปนี้อาต้อย